สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่กอเกรียงไกรค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิป ของทางอู่นะคะ วันนี้ก็ได้มาลงรถค่ะ ลงรถใหม่นะคะสำหรับสองคันนี้นะคะยังไม่มีเจ้าของค่ะ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ แวะมาชมงานจริงได้เลยที่อู่กอเกรียงไกรค่ะ เป็นเมกา JO เจ็ด อี สองร้อยสิบ แรงเทอร์โบคอมมอนเรลค่ะ เป็นคาซีนอกทั้งสองเลยนะคะ รอชมคลิปกันยาวๆได้เลยนะคะ ลงรถเสร็จเราถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลยนะคะ ว่า จะสวยขนาดไหนนะคะ ถูกใจขนาดไหนนะ เป็นหัวเดี่ยวนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ลูกค้า ก็อยากได้รถสวยๆนะคะ เห็น สภาพตั้งแต่ลงรถนะคะ หรือสั่งทำนะลูกค้าก็ยินดีบริการทุกท่านเลยนะคะ ก็แวะเวียนมาชมกันได้เลยที่อู่กอเกรียงไกรค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมทั้งคัน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเป็นคาซีเป็นเครื่อง <laughs> อะไรไม่ได้ดูกล้อง ดูจากหัวนะคะ แล้วก็ดูจาก คาซีแล้วนะคะ ไม่มีผุเลยนะ ลูกค้ากันชนนะไม่มีอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะหลังรถลงเสร็จเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะคะก็ติดตามชมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวลงรถเสร็จก่อนเนาะ ลงจอดแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น JO เจ็ด อี สองร้อยสิบ แรงค่ะเทอร์โบคอมมอนเรลเป็นหัวหัวเดี่ยวเนาะ นะคะ แล้วก็เป็นคาสิโนค่ะ อ่ะสำหรับหัวของคันนี้นะคะ ก็แทบไม่มีผุเลย แต่ก็มีการบุบนะคะ เพราะว่าการขนส่งนะคะ มาก็จะเป็นอัดกันมาเนาะมันก็จะมีบุบบ้างเล็กน้อยนะเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยสำหรับคันนี้นะคะ จะไม่มีชุดแต่งนอกมาเท่าไหร่นะคะ เป็นเลสเนาะเราก็ใส่ให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชน กระจังหน้านะคะ ครอบไฟบังตอนะทุกอย่างค่ะ ใส่ให้เป็น เลสหมดเลยนะคะ เวลาเราแต่งเนาะมันก็จะไม่ใช่สภาพนี้ค่ะ แต่เราให้ดูว่าการมานะคะ หัวของเขานะคะนู่นนี่นั่นนะคะ สวยขนาดไหนโอ้โหขากระจกใหญ่นะคะกระจกใหญ่มากสำหรับคันนี้ อืมเสียงไหมคะก็จะแหบหน่อยนะสำหรับภายในของคันนี้ค่ะ ก็สวยเลยนะคะ คันนี้หัวไม่มีผุนะคะ แต่ไม่มีอะไรแต่งมานะลูกค้าไม่มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้ว เพราะว่าเราใส่อะไรแต่งให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้ทุกคันอยู่แล้ว แล้วก็จะเป็น <coughs> คอนโซลหน้านะคะ ก็เนี้ยบสุดเลยนะคะ ภายนอกภายในเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอีกทีนึงนะคะ ก็มีการใช้งานมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนเบาะนะคะก็สภาพดีนะคะแต่เราก็เปลี่ยนเบาะใหม่ ลูกค้าดูการขึ้นลงของตรงนี้ได้เลยนะคะ แทบแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะคะ ผ่านการใช้งานมาอยู่จริงนะคะ แต่ไม่ได้ใช้งานถึงขั้นสมบุกสมบันจนทำให้รถเสียหายมากนะคะ แต่นะคะการใช้งานคือ ใช้งานแบบ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะลูกค้านะคะอ่ะสำหรับฝั่งนี้คนขับขับประจำนะคะ ก็ดูการขึ้นลงนะคะ แทบไม่ได้แบบนั่นเลยเนาะข้างล่างพื้นคืออยู่เต็มมากลูกค้าจะประมาณนี้เลยสำหรับภายในบอกไว้เลยนะคะว่าคัดสรรแต่สวยๆมาจริงๆนะคะ ถ้าไม่สวยเราไม่เอามาเลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะใครต้องการ ราคาเบาๆนะคะ ก็จัดได้เลยนะ แต่งตามสเปคได้นะคะะมาดูตัวคัสซีของคันนี้ค่ะ คันซีของคันนี้ก็เรียวปลายนิดหน่อยไม่มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราย่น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 ขึ้นมาอยู่แล้วสำหรับ ลูกค้าที่ทำสเปคสามเมตรแปด สามเมตรหก สี่เมตรนะคะ ก็ได้ย่นเหมือนเดิมนะคะ อ่าส่วนเกียร์ของคันนี้ดูได้เลยสวยงามมากๆ ส่วนตัวเครื่องต้องยกหัวนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีคนยกหัวให้ไหม คาซีนะ มาดูคาซี ลูกค้าดูคาซีเขาดูตรงนี้ คือแบบ ไม่มีสึกหรอเลย ดูได้เลย ยังเต็มทุกอันนะคะ แล้วก็คาซีข้างนอกข้างในคือแบบ เต็มมาก แล้วก็แบบ ไม่มีสนิมเกาะ เลยนะคะสำหรับคาซีของคันนี้ มามาทั้งลำเลย นะคะแหนบ ก็ติดกับตัวรถมาประมาณนี้ค่ะ ดุมล้อ อืมจะประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนถังน้ำมันก็ยังสวยกริบอยู่เลย สำหรับคันนี้เนาะ ใต้หัวเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าสภาพจะประมาณไหน ก็ดูรวมๆแล้วสำหรับคันนี้คือสวยเลยนะคะ ถ้าใครที่ตามหาอยู่นะคะ อยากเอาไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ ฝากนะคะ ผลงานของอู่กอเกรียงไกรด้วย แล้วก็ ฝาก เอ่อ เออผลงานนั่นแหละเนาะ <laughs> ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ สอง สาม แปด สี่ สาม ค่ะ ยินดีบริการทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนที่ไหนเราก็ยินดีบริการทุกท่านเลยนะคะ คันซีคันนี้สวยมากๆเลย ไม่มีคนยกหัวให้ อ่ะเดี๋ยวตามคนยกหัวก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ